สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ มาสรุป อ่าถึงเลขตำล่าออกมาขึ้นนี่แหละครับพี่น้องหลังรัฐบาลไทยครับตำล่าออกเจ็ดเก้าสี่สามเจ็ดครับผมเจ็ดเก้าสี่สามเจ็ด ครับ ช่องแนวทางตำเล่ากับนำเชียร์พารวยก็ถือว่า อาเซียนเด็ดๆทางนั้นเด้อครับพี่น้องเมื่อคืนก็แตกหลายสำนักอยู่ครับผมอาจารย์คนโคราชเพิ่นก็เกือบสามตัวแตกครับพี่น้องเพิ่นใน หกเก้าสี่ครับผมเกือบสามตัวตรงครับผม แต่ว่าเก้าสี่เพิ่นก็เน้นให้พร้อมครับผมแล้วก็อีกหลายๆเซียนเด้อครับพี่น้อง พ่อไพบูลย์นั่นสิครับพี่น้องเนาะหลักร้อยพ่อกับมาอยู่ครับผมเจ็ด แล้วก็เลขวินครับผมตอนนี้เลขวินรู้สึกว่าจะ มีทิศทางที่ดีนะครับผมไปในทิศทางเดียวกันนำบ่ว่าจะเป็น พ่อไพบูลย์ป้าดา พ่อกระนวลแล้วก็แม่แสงจันทร์นั่นสิครับพี่น้องเนาะสามารถจะมา เบิ่งเทียบเด่นเทียบชนได้เด้อครับผมครับจังค่อยมาวิเคราะห์ไปนำกันครับพี่น้องเนาะตำลาวครับสู่กันต่อครับผมงวดวันที่ สิบเก้าครับพี่น้องวันที่สิบเก้าหรือว่าวันจันทร์ครับผมมีเวลา อ่าวิเคราะห์ไปนำกันอยู่ครับผมครับสองมือนี้ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็เช่นเคยได้อครับผม มาสรุป ข้อมูลให้กับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ ปล่อยต่องวดเช่นเคยครับผมสามสำนัก งวดว่าหันก็ถือว่ามาครับผมแต่ละสำนักเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์พ่อลาดพร้าว แต่ว่าบ่บ่วินกันมาครับผมแยกกันไปครับ เอางวดนี้กับบ่แน่เด้อครับผมบ่แน่คือกันพี่น้อง เอฟ ซี ก็เก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อน ครับเอาดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้องเนาะเก้าสี่และสามเจ็ดครับผมเมื่อคืนนี้ ครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวไปสรุปเป็นข้อมูลนำกันครับก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับนำเชียร์พารวยครับผม นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขในคลิปนี้กันเลยครับ
พ่อเอก
เกือบแตกสามตัวสูตรนี้ครับผม
เดี๋ยวนี้เป็นพ่อเอกแล้ว
กลับมาอีกแล้วครับผม
ค่ะ
รุดสองเข่าหนึ่งครับผมอาทิตย์นี้ครับงวดอาทิตย์ก้อนนั้นรุดเข่าทั้งสามมือเลยครับ
เฒ่า กำลัง พักเที่ยงกินข้าวมาเบิ่งคลิปลาวเจ้าของ กำลังกินน้ำพ่อเอกสมัครน้ำซะเนาะผ่านอาจารย์
<laughs> พาดตัวเน้นความ
ค่ะ
เก้าสี่หกเก้าสี่ครับพี่น้องแต้มเดียว
เข้าดีอาจารย์โคราชค่ะ
ครับ พ่อไพบูลย์
พ่อไพบูลย์
พ่อเพิ่นให้เป็นบนล่างเลยครับพี่น้องบัดนี้
เอาหลักร้อยพ่อเขาดินี่
ลักลอยเข่าเจ็ด
ค่ะ
แตกวิ่นสามตัวครับผม
เตี้ยเจ็ดเก้าสี่
เจ็ดเก้าสี่เด่นมากสองกับสี่สองมามาสี่มาครับผม
ค่ะ
พ่อไพบูลย์ อาจารย์ประสิทธิ์ครับผม จัดไปเลยครับผมเน้นล่างกันบนขึ้นบนได้ครับพี่น้องเลขอาจารย์เก้าสี่
อืม อืม ตรงๆเลย
ครับเป็นหลักหน่วยสี่ อาจารย์ประสิทธิ์ อาจารย์เอครับผม
อืม
เด่นชนเด่นซีครับพี่น้องเนาะให้ซีเก่าครับผม อาจารย์เอปันโชค ป้าดาป้าดาในเลขวิ่นเขาดีได้ครับผมเขามาต่อเนื่องเลยครับพี่น้องสามสี่งวดแล้ว
เอาเท่าอันแม่นั่นเด้แม่แสงจันทร์เด้
แม่แสงจันทร์นี่ เพิ่นเขาแตะเลขเก่าว่าครับผม
อ๋อบ่ได้เอามา
อยู่ทางใต้ครับ
อ๋อ
แม่แสงจันทร์
นี่ค่ะ
สายวิน สายเลขวิน
ที่ ที่เฮาเฮ็ดแม่เฒ่าเพิ่นได้หกเฮาได้ห้า ตัดออกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะสองงวดแล้วดิค่ะท่านผู้ชม ที่ว่าเข้าเนาะ
แม่น
ค่ะ
ชนกัน ป้าดาพ่อไปบูญแม่แสงจันทร์
ค่ะ
อีกคนหนึ่งพอกันนวลได้ครับผม พอกันนวลก็ระวังให้ดี
อืม
อาจารย์เอกครับผมตัวเด่นเขาเจ็ดเขาสามเขาเก้าประกบคู่เจ็ดสามครับผม
อืม
อาจารย์เอก นี่พอกันนวลนี่ครับผมแม่น
อ๋อนี่บ่
นี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนี่นี่นี่ ได้ เจ็ดเก้าสี่สามเจ็ดพร้อมครับผม พ่อกันนวล ตัวเด่นเข่าเก้า กับสี่ อาจารย์สุเมธนี่ก็ถือว่าเลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นเดินดีได้ครับผมครับสามสี่งวดติดที่กัน
เอาไปเทียบใส่อาจารย์นั่น
สี่กับเจ็ด ปทุมแบนบ่
กระทุ่มแบน
แม่นพี่ประกายเขาลักหน่วยสี่ครับผมเข้าหลักหน่วยสี่บน
อืม
เพิ่นว่ามีเก่าเนาะ
โอ้ยพี่บ่ไกล
ครับหกสี่
ตีลังกา
อาจารย์สุเมธนี่ก็ครับครับผมตัวเด่น
ไทยก็คักเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่
โอ้พี่ประกายสุดยอดครับผม
อืม
กินเต็มคำเลยครับ
แม่น
นี่เนี่ยเส้นกระทุ่มแบน
อืมอาจารย์
มาสาม
ต่อต่อไปนี่สิเอา
อาจารย์สุเมธ
ที่เจ้าว่าอาจารย์สุเมธเขาดีนบ่
สามเจ็ดเลยครับผมเลขหกคู่
บ่สิเอานี่มาเทียบนี่
ครับ
คันเพิ่นบ่ชนกันเพิ่นสิประกบบ่ซั่นเด้ ลองเบิ่ง
อาจารย์จิตวิรศักดิ์งวดนี้เพิ่นหลุดเด้อครับผม แต่ว่าก็เกือบเขาโทษเนาะ
โอ้นี่แม่เฒ่า
เพิ่นเว้นหกมันเป็นเจ็ด ครับ
แต้มเดียวอ่ะ
เก้าหกสี่
คือว่าเด่นเพิ่นบ่มีนั่นเนาะ
แม่นถ้าเป็นเจ็ดนี่เรียบร้อย
โอ้อาจารย์แม่
สูตรสามสำนักเข่ามดครับผม
เอา ทีมงาน
ก้าวมาเชียร์ ทีมงานตัวเด่นแต่ว่าบ่มีเจ็ดครับพี่น้อง
อืม
นี่เห็นบ่สี่มา
อืม
สี่มาแต่ว่าบ่มีเก่าอยู่ในนี้
มาเบิ่งงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
ปล่อยต่องวดครับ สามสำนักเช่นเคย พ่อลาดพร้าวได้สูตรที่หนึ่งสองกับสามสูตรที่สองได้หกกับเก้าครับ เด่นเดินดีได้หนึ่งกับสอง ก็มาเชียร์ได้สองสามสี่ครับผมนี่เบิ้งพี่น้อง ก็รู้สึกว่าตอนนี้จะส้นสองกับสามได้ได้ครับผม สองกับสามชนทั้งสามสำนักเลยครับพี่น้อง เอานิมิตหมายที่ดีป่ะครับผม ตั้งไว้เลยครับพี่น้องสองกับสาม มาเบิ่งร่วมเซียนไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะทิศทางตัวเลข ต้องมีเห็นครับผมสองกับสาม
อืม อันนี้บ่แล่นใส่หมู่ตัวนี้เฒ่า อันนี้ก็
ยังมี
มานำกันแล้ว
ครับ
อันสองสำนักนี่สิแล่นใส่นี่ แต่บ่ได้
บ่ได้แล้ว
อืม
เป็นบางงวดนะครับผมงวดนี้อาจจะวิ่งไปหากันก็ได้
อืม
เอาครับพี่น้องครับผม สามสำนักปล่อยต่องวดถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีครับผม เด่นเดินดีและก้าวมาเชียร์ครับผมแล้วก็พอลาดพร้าว มีเลขชนกันคือสองกับสามเลยครับพี่น้องสองกับสาม ชนกันครับผมครับชนกันสิมาบ่ครับพี่น้องสองกับสามนี่ครับเก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนเด้อครับผม ล่ออาเซียน ร่วมเซียนครับพี่น้องเนาะล่อร่วมเซียนมาวิเคราะห์ไปน้ำกันแล้วก็ พอไพบูลย์น้ำครับผมพอไพบูลย์ด้วยครับ นี่แหละครับพี่น้อง แนวทางตำลาวงวดวันที่สิบเก้าหรือว่าวันจันทร์เด้อครับผม ครับ งวดวันหันก็ถือว่า อ่าพี่น้องซี่ก็ สู่กันจนหอดวันศุกร์ก็ได้อยู่เด้อครับผมครับก็สิมีถึง วันจันทร์ครับพี่น้องเนาะวันอังคารที่ผ่านมาครับผมเขาแน่รุดแน่ครับมา เก็บ อ่าตอนวันศุกร์นี่ครับผมก็ดีใจครับพี่น้องซี่ครับผมหลัง เลขรัฐบาลไทยออกครับเก้าสี่และสามเจ็ดครับผมแนวทางตำลาวออกไปขึ้นนี่เอาท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะ ครับ ติดตามก็ติดไว้ครับพี่น้องช่อง YouTube นำเชียร์พารวยครับผม ทาง นำเชียร์พารวยก็จะมีแต่รัฐบาลอ่าโทษที่ครับผมนำเชียร์พารวยก็จะมีแต่แนวทางตามเล่าเด้อครับพี่น้องช่องทางอื่นบ่มีเด้อครับพี่น้องบ่มีเพจบ่มีเฟซครับผมมีแต่ YouTube อย่างเดียวครับพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ